สามตัวตรงพารวยงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 8 4 5 ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 2 9 เข้า 2 ตัวบน เลขร้อยมาลัยงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 2 9 4 6 เลขชุด 2 ตัว 2 3 2 5 2 7 2 0 9 3 9 5 9 7 9 0 เลขชุด 3 ตัว 5 2 3 6 2 7 4 9 3 0 9 5 ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 8 เข้าหลักหน่วยล่าง นิตยสารเลขนำโชคงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 5 6 เลขชุด 2 ตัว 5 2 5 0 5 7 5 1 6 2 6 0 6 7 6 1 3 2 3 0 3 7 3 1 ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขชุด 2 ตัว 92 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 29